ผมเห็นวินมอเตอร์ไซค์แล้วแผนกล้องไปดูครับอ่ะผมเห็นรถแล้วนะ เดี๋ยวเล่นสดๆเลย เมื่อกี้ผมมาจอดแล้วแล้วเขางงว่าเฮ้ยมีอะไรเปล่ารถมาส่งใครหรือเปล่า อันนี้ผมเล่นสดๆนะอย่าดูแล้วเขาจะไงนะคุยเลย อ่ะพี่แดงขอบคุณมากครับพี่แดงสายสี่แล้วนะ
สนใจเลยบอยก็ไม่ได้นะ อยากได้เลยบอย
รถลูกพี่เหรอ โอ้โห
ซื้อรถเก่า
ฮะ ไม่ใช่ผมอยากให้รถเลยเอาไว้ไว้ทำมาหากินนะพี่
อ๋อเรารถเรา
แล้ววิ่งวินดีป่ะพี่ช่วงนี้
ไม่ดีอ่ะ
เงียบเลย
เงียบกริบเลยแหละ กลางวันยิ่งเงียบหนัก
อันนี้ต้องบอกก่อนนะรถเก่าจริงนะครับ ชุดสีไม่มีแล้ว เนี่ยผมให้รถใหม่ๆเลย ดีใจหน่อยเดี๋ยวพี่ เออดีใจหน่อยเอาป่ะพี่
พี่จะ
ถ้าพี่ไม่เอาผมก็จะไปให้คนอื่นต่อ
พี่จะให้ผมผ่อนหรือว่าไง
ไม่ผ่อนพี่ให้ฟรีๆไปเลย
แล้วต้องทำอะไรบ้าง
กันแรกเลยแลกกันนั่นแหละ
ไม่แลกไม่แลกเอารถคันนี้พี่ก็ไปทิ้งเลยแล้วพี่ก็เอารถคันนั้น ไปใช้งานต่อ โอเคป่ะ พี่ดีใจป่ะเนี่ยพี่จะได้รถแล้วเนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ยผมผ่านมาผมเห็นพอดีเลยเนี่ย ผมให้จริงๆนะเนี่ย แต่เอาลงเดี๋ยวพี่รออะไรป่ะจบเลย
ไม่ต้อง
รถมือหนึ่งนะพี่ไปโอนขนส่งจากจตุจักรได้เลย พี่ไปเอาเล่ม อันนี้เอกสารนะแล้วพี่มีตังค่าโอนป่ะ มีตังโอนป่ะ
ตอนนี้ยังนะครับ
อ่ะยังอ่ะนี่เลยอ่ะพี่แดงสายสี่
อ่ะเดี๋ยว
ตังค่าโอนให้เขาอย่าพี่แดงนะเป็นคนให้โอเคป่ะแล้วไปโอนด้วยนะ อันนี้นะเล่มนะ
โอนที่ขนส่งนี่แหละครับ
ไปขนส่งอ่ะจะรู้จักได้เลย
จะรู้จักเลย
พี่ดีใจหน่อยดิพี่พี่จะได้รถแล้วเนี่ยพี่จะได้รถแล้วเนี่ยพี่ดีใจหน่อยดิอย่าเพิ่งเสียอันนี้นะ เอารถมาให้อันเนี้ยอ่ะ พอดีผมทำคลิปจะแจกคนแบบอ่าแบบคนที่ว่าไว้ไว้ขับวินขับอะไรผมเห็นพอดีอันนี้เก่าจริงนะครับน้องๆดูก่อน ต้องบอกกับพี่ผมไม่ได้เตรียมนะ อันนี้ผมมาแจกจริงๆนะ แต่พี่ช่วยเอารถลงหน่อยปะ ผมจะได้กลับอย่ารถมันติด พี่ก็ถือเอกสารเนี่ยเอาไปที่ขนส่งได้เลย
ส่งไอ้สวนจากงานในขนส่งกระทรวงไปไม่ได้ไป
จะอยู่จักก็ได้ มันรถมันยังไม่ได้จดทะเบียนนะ
ทำไมทำไมต้องรีบไปจดนะเขาโอนตังค์ให้มึงไปจดนะไปจดที่ตำรวจล่อมึงอีก
พี่ รถมันยังไม่จดทะเบียนนะ อ่ามันค่าจดมันน่าจะเสียแค่พรบมั้งประมาณสามร้อยไม่เกินห้าร้อยครับ
รีบไป บอทะเบียนน่ะ ต้องไปจดแล้ววันนี้ก็จดให้พร้อมเนี่ยทะเบียนน่ะ
ไม่เกิน ไม่เกินห้าร้อย อ่ะพี่อ่ะ
รอรับป้าย
ส่งนี่
เออไป
ไม่ได้เหรอ
ฮะ
ขนส่งอ่ะมัน
จะรู้จักไปเลยพี่ไปได้เลย
จากไม่ยากหรอก
นี่เมาปะเนี่ย เมาหรือเพิ่งตื่นเนี่ย แล้วช่วงนี้เป็นไงพี่วิ่งวินเป็นไง อ่ะใครอยู่แถวนี้นะครับใช้บริการวินด้วยนะครับ ผมก็เป็นสะพานบุญให้แค่นี้แหละครับ เนาะแจกแบบงงๆว่าพี่งงปะ
งงนี่
งงนะงง
งงเนี่ย
จริงๆอ่ะผมจะบอกว่าผมจะเอารถคันนี้ไปเผา
มันมัน แจกนี่มามันจะมันจะ
ผมจะเอาไปเผานะผมพูดจริง
มันมันจะบริษัทไหม
อะไรนะครับ
บริษัทมันเหรอ บริษัทมาแจกเหรอ
บริษัทอะไรพี่ ไม่ใช่บริษัทไม่มีบริษัทเป็นรถผมเอง
เหรอ ร้านเหรอ
ฮะ
ทางร้านมาแจก
ไม่มีทางร้านรถผมเองไม่มี
ไม่มีร้านเลย อ้าว เพจจัดไปเต็มระบบพี่
ใช่
อ๋อ มีโทรศัพท์ไหม เพจเหรอ
เออ
แล้วพี่พี่ลองเปิดโทรศัพท์ดู แล้วก็พิมพ์ว่าเพจ
ใช่ครับ ผมอ่ะจริงๆอ่ะผมจะเอารถคันนี้ไปทำไปเผาโอเคปะ
จัดไปเต็มระบบ
น้ำมันเต็มถังด้วยเป็นไง แจกเลย จริงๆผมก็ไม่ได้อะไรจากคลิปนี้นะผมต้องบอกก่อนนะ แต่จริงๆผมจะเอารถคันนี้ไปเผาแต่ผมว่าเอ้ยเอาไป
ไป
ไปทำเป็นประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า อ่ะ
ไปบอยเอาลง
อ่ะ ลงพี่
โอ้มือต้องเก็บไว้
พี่ดีใจปะเนี่ยดีใจปะเนี่ย
ดีใจ
เออโอเคดูเหมือนจะเสียใจนะ
โอ้ตรงนี้ได้ดิ
อ่ะยกอ่ะยกยกยก อ่ะ ฟังนะพี่
เฮ้ยนี่ไปต่อสาเล้งขายทุกชิ้น
ลงเนื้อพี่
เอาลงมา ต่อสาเล้งขายลูกชิ้นนะนู้นเลยเฮ้ยขายลูกชิ้นได้
รถใหม่ป่ะพี่ลองขับดูก่อนป่ะว่าขับได้ป่ะเดี๋ยวบอกกุญแจให้แป๊บนึง
ฉีดด้วยนะมึง
อ่ะ พี่ลองไปลองเทสดูก่อน
หัวฉีดหัวฉีด
น้ำมันเต็มถังเลยนะเนี่ย
ฉีดด้วย
เอา หัวฉีดเลยพี่พี่ลองไปขี่ก่อน
เดี๋ยวดูไม่บิดนะ
ไป
เหมือนเวฟนั่นแหละ
ถอยหลังไปก่อนพี่
ระบบเดียวกันเลย
เออ จริงๆผมจะซื้อมามาเผา
อ๋อเลย
มาแจกมันได้เป็นประโยชน์มากกว่า
ใช่ใช่
ใช่ เอ้ไปนู่นโอ้ยอย่าดูแล้วถามว่าเขาจะพอใจหรือจะชอบใจเปล่านะครับ
เอาอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวผมถือเองอ่าเดี๋ยวดูว่าจะพอใจเปล่า
พังแล้วพังอีกซ่อมแล้วซ่อม
พี่แดงอย่าพี่แดงให้เขาไปห้าร้อยนะพี่แดงมานะต้องขอบคุณนะครับพี่แดงสายสี่นะครับก็ ผมพูดจริงทำจริงนะจริงๆผมจะเอารถคันนี้ไปเผาผมต้องบอกก่อน
ใช่
แต่แบบเอามาให้มาแจกเลยดีกว่ารถใหม่นะเนี่ยรถวิ่งประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าโลเอง ผมขี่ไปไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วผมซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วละ เนาะ นี่นะผมให้จริงนะต้องบอกก่อนไม่ได้เตรียม
วินนี้วินอะไรพี่
วินอะไรพี่
ไวเฮาไวเฮาไวเฮาหมู่บ้านไวเฮา
อ๋อไวเฮา
หมู่บ้านไวเฮาเส้น
ใช่
เรา เราผลผลโยธินผลโยธินเนี่ย
เอา ไปแล้วมั้งเนี่ยไปไหนไม่รู้แล้วเนี่ย
อยู่ระหว่าง
ระหว่าง ผลสิบเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวป้าสีเงิน
อันนี้ก็เอกสารนี่ก็ไปโอนได้เลย
เออสีสีเขียวๆนะหมู่บ้านไวเฮา
ไม่มีอะไร ไปขนส่งจตุจักรอะพี่ไปโอนได้เลย
ไวเฮาไวเฮา
พรุ่งนี้ก็ไปโอนได้เลยครับ ออกไปไหนแล้วอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะอ่ะ
เขาชอบแล้วระบบเกียร์เกอร์เหมือนกันหมดอ่ะ
อ่ะพี่งงป่ะพี่เอาพี่ดูอยู่เหรอ พี่ดูอยู่เหรอ อุ้ยแฟนดูเอาแล้วแฟนดูนะครับของจริงฮะ
บอกเป็น YouTube
ใช่เหรอ ไปไหนแล้วรถไปไหนอ่ะ
หัวเพิ่ง
เอ๊ะสอบสอบถามหน่อย เป็นไงครับลูกพี่เป็นไงครับ ฮะ
ดีมากเลย
ยิ้มแย้มหน่อยดิพี่ยิ้มหน่อยว่าได้รถใหม่เออนี่พี่ผู้พูดจะดีนะเนี่ย เป็นไงขี่ดีป่ะ
ก็ดีอยู่ครับ
ใช่ป่ะ ไหนลองลองเครื่องดูก่อนว่าดีป่ะใช่อ่ะ เป็นไงบิดบิดตอนนี้ป่ะติดมือป่ะพี่ ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากคลิปนี้นะ
ถ้ามึงกรอกไม่ได้ก็เสียค่ากรอกนะไอ้บอย
เออดับเครื่องกันเดี๋ยวพี่พี่ไปคุยกับลูกพี่ผมก่อนเนี่ยเราจะให้เงินค่าโอนเนี่ย <laughs> เอาพี่แดงมาแล้วไปจ่ายเงินค่าโอนให้อีกไม่มีเงินค่าโอนจริงๆเหรอถามจริง
ไม่มีครับ
โอ้ไม่มีอันนี้อันนี้เมาหรือว่าไง
ไม่ได้เมา
ไม่เมานะโอเคเหมือนเมาเลยนะเนี่ย
ดื่มมาปกติดื่มปะ
เหมือนเมาเลยเนี่ยน้องๆเหมือนเมาเลยเนี่ย เอกสารมีแค่นี้แล้วก็ให้บัตรประชาชนเขาแล้วก็ไปขนส่งแล้วก็โอนได้เลยครับ
มันก็ต้องให้เขากรอก
ก็ไปเอาเล่มเขียว พี่ก็จัดการให้เราก็แค่เขาเอาบัตรประชาชนเขามา
เสียค่ากรอก
ใช่ มันโดนพรบสามร้อยแล้วก็ ภาษีน่าจะร้อยหนึ่งประมาณห้าร้อยครับเบ็ดเสร็จ
เรียนมาห้าร้อยกว่าบาทมันเกินหกร้อย
ใช่ไม่เกินนี้ครับรถจดใหม่ ค่าเล่มไม่น่าจะเสียนะถ้าเราไม่ผิด
ภาษี
อ่าถ้าใครมานะครับอยู่ตรงอันนี้ตรงนี้ที่ไหนวะพี่ผมจำไม่ได้ละ
ของหลวงสิบเจ็ดผม ผักไอ้ของหลวงสิบเจ็ดนี่แหละ
รอรับไอ้นี่
อ๋อ
ไปก่อกันเสร็จลอย
นี่ผู้ใหญ่ใจดีนะพี่แดงมาพาพี่แดงมานะพามาถือถือกล้องให้ถ่ายแล้วก็มาเสียเงินใช่ไหมพี่
ได้
อ่าโอเคใจหน่อยร่วมร่วมช่วยทำบุญไง
ส่งก็ไม่แน่ใจ อ่ะเดี๋ยวเลขมีเลขบัญชีไหม
อ่าเลขบัญชีเลยมาแล้วโอนจริงเลย ไม่มีเลขบัญชีอีก
โอนโอนค่า
หมายเลขบัญชี
ห้าร้อยก็พอแล้ว นี่ได้ทั้งรถได้ทั้งค่าโอนอีกเนี่ย
ผมจำไม่ได้
ทิปหายแล้วจำไม่ได้แล้วมีเพื่อนป่ะเพื่อนมีคนไหนมีเลขที่บัญชีบอกกันเนี่ย
มันครับ
เนี่ยรายการกูเดี๋ยวกูไปกดให้
นี่เร็วเนี่ย เออโอเคจบนะครับ
สแกนเอาก็ได้สแกนแล้วนะ
ครับเดี๋ยวไปกดให้มันเลย
เป็นไงพี่ฝากบอกได้ว่าไอ้ไอ้พวกที่แบบคอมเมนต์ด่าผมอะว่าผมบอกว่าผมให้จริงบ้างพูดดิ
ให้จริงนะครับรถให้ส่งได้จริง
เออให้จริงนะ อ่า
แล้ว
รถอยู่
ให้จริงนะ
ก็
หน้าวินไวเฮาส์แล้วบอกเลยอยู่ที่วินไวเฮาส์แล้ว
ใช่ใช่พี่อันนี้ของจริงนะ
รถอยู่หน้าวินไวเฮาส์ก็ให้จริง
พี่ว่าพี่ว่าผมคนจริงป่ะ
จริงครับ
อ่าคนจริงนะโอเคนะ
อ่าเอกสารอยู่ครบครับของสาร
ไอ้พวกที่ว่าไอ้พวกแบบไอ้ไอ้อะไรว่าเฟซอะไรนะเฟซอวตารอะไรคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยมันแจกไม่จริงหรอกเนาะ
อ่า
ผมไม่ได้อะไรจากอันนี้นะผมบอกก่อนนะ
ไม่ได้เลย
จริงๆคลิปอันนี้ผมจะไปเผาแล้วคันนี้ผมพูดจริงๆละผมพูดหลายรอบละ ก็ผมมาแจกดีกว่า
ผมโอนให้แปดร้อย
ได้ได้ได้
ที่เหลือสามร้อยซื้อน้ำ
โอ้โห ลูกพี่ผมโอนแปดร้อยพาลูกพี่นะครับโอ้โหนี่โอนจริงนะโอนจริง <laughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับแจกจริงแล้วก็ให้จริงจบ พี่ก็ไปอันนี้จากเองเอาเองนะ
ห้าร้อยนะเหลือสามร้อยซื้อน้ำ
ครับครับ
โอเคพี่ผมไปแล้วขอบคุณมากพี่
โอเคครับเข้าแล้วครับ
แล้วก็นี่ไปเองนะครับ ไปแล้วครับไปพี่แดง ครับขี่ปลอดภัยครับ <laughs> พาพี่แดงมาเสียเงิน <laughs> พาป้าแดงมาเสียเงิน <laughs> เขาคงดีใจนะพี่นะ คนนะคนได้รถใหม่เนาะนี่เราดูเดี๋ยวนี้ยังไง นี่ยังถ่ายไปอยู่เห็นปะ เห็นปะ เราก็ไปเลยเราไม่ต้องอะไรมากมายนี่เห็นปะเห็นปะยังอันนี้อยู่เลยน่ะ
ได้แบบงงๆดีใจแบบงงๆ
ง่ายแบบงงๆ ดีงอยใจแบบงงๆเหมือนไม่ไม่ดีใจหรือว่าเสียใจอะหน้าเขาอะ